เนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเกตังโลกัสสติ
ปัตตนะภูมัสมิง
ภูมัสมิง
ทิสาภาเค
ทิสาภาเค
สันติเทวา
สันติเทวา
มหิทธิกา
มหิทธิกา
เตปิตุมเห
เตปิตุมเห
อนุรักขันตุ
อนุรักขันตุ
อโรคเยนะ
อโรคเยนะ
สุเขนะจา
สุเขนะจะ
อิติสุขโต
อิติสุขโต
อรหังพุทโธ
อรหังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ปฐวีคงคา
ปฐวีคงคา
เทวา
ภูมิเทวา
รุกขเทวา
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 เทวตานัง
เทวตานัง
ขมามิหัง
ขมามิหัง
วันนี้เป็นวันดี
วันนี้เป็นวันดี
มงคล
วันศรีมงคล
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
เหล่าเทวา
เหล่าเทพเทวา
ทั้ง16ชั้นฟ้า
ทั้ง16ชั้นฟ้า
15ชั้นดิน
15ชั้นดิน
กุมารทั้ง80,000ธรรมขันธ์
กุมารทั้ง80,000ธรรมขันธ์
พร้อมทั้งเจ้าทุ่งเจ้าท่า
พร้อมทั้งเจ้าทุ่งเจ้าท่า เจ้าป่าเจ้าเขา
แม่นางพระธรณี
แม่นางพระธรณี
ภูมิสถานที่นี้
ภูมิสถานที่นี้
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
รับเครื่องสังเวย
รับเครื่องสังเวย เครื่องสักการะ
วันนี้เป็นวันดี
วันนี้เป็นวันดี
วันมงคล
วันมงคล
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะขอทำการ
จะขอทำการ
บวงสรวง
บวงสรวง
บูชาฤกษ์
บูชาฤกษ์
สมโภชองค์พระประธาน
สมโภชองค์พระประธาน
หลวงพ่อโตองค์จำลอง
องค์หลวงพ่อโตองค์จำลอง
มีคุณแม่ชุบ
มีคุณแม่ชุบ
คุณแม่ชุบสายสนิท
สายสนิท
พร้อมลูกหลาน
พร้อมลูกหลาน
ศรัทธาญาติโยม
ศรัทธาญาติโยม
พุทธบริษัททั้งหลาย
พุทธบริษัททั้งหลาย
ร่วมกันเป็นกุศล
ร่วมกันเป็นกุศล
ในการครั้งนี้
ในการครั้งนี้
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
เทพเทวา
เทพเทวา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
รับเครื่องสังเวย
รับเครื่องสังเวย
ในการครั้งนี้
ในการครั้งนี้
สูปะ
สูปะ
พยัญชนะ
พยัญชนะ สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนานัง
โภชนานัง
อุทกังวรัง
อุทกังวรัง
ปุญชันตุ
ปบุญชันตุ
อโรคนะ
อโยคเย
สุเขนะจา
สุเขนะจา
อิติสุขโต
อิติสุขโต
อรหังพุทโธ
อรหังพุทโธ
พุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ข้าพเจ้า ทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทำการสิ่งใด
ทำการสิ่งใด
ผิดพลาดพลั้งไป
ผิดพลาดพลั้งไป
ด้วยกายวาจาใจ
ด้วยกายวาจาใจ
ทั้งต่อหน้าก็ดี
ทั้งต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
เจตนาก็ดี
เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
รู้ตัวก็ดี
รู้ตัวก็ดี
ไม่รู้ตัวก็ดี
ไม่รู้ตัวก็ดี
ขอเหล่าเทพเทวา
ขอเหล่าเทพเทวา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
จงได้อนุโมทนา
จงได้อนุโมทนา
ในกุศลเจตนา
ในกุศลเจตนา
ในการครั้งนี้
ในการครั้งนี้
ณ ติตัง
นติตัง
ขยามะ
ยะยะยามะ
นาคายะ
อนาคายะ
อภินันนาคา
ปฏิ
สาธุโนภันเต
อภินันนาคาเตนาคาสาธุโนพันเต
ยะมะยะมะ
ยะมะยะมะ
นะติตัง
นติตัง
ขยามะ
ชยามะ
นาคายะ
นาคายะ
อภินันนาคา
อภินันนาคา
สาธุโนภันเต
สาธุโนพันเต
ยะมะยะมะ
ยะมะยะมะ
นะติตัง
นติตัง
ขยามะ
ชยามะ
นาคายะ
นาคายะ
อภินันนาคา
อภินันนาคา
สาธุโนภันเต
สาธุโนพันเต
ยะมะยะมะ
ยะมะยะมะ
โกนาคีนาคา
ปูนาคีนาคา
พญานาคราช
ปูปิยาพญานาคราช
ขอเชิญรับเครื่องสังเวย
ขอเชิญรับเครื่องสังเวยเครื่องสักการะ
เครื่องสักการะ ในการวันนี้
ในการวันนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีคุณแม่ชุบ
มีคุณแม่ชุบ
สายสนิท
สายสนิท
พร้อมลูกหลาน
พร้อมลูกหลาน
ศรัทธาพุทธบริษัททั้งหลาย
ศรัทธาพุทธบริษัททั้งหลาย
ได้ร่วมกันสร้างพระพุทธรูป
มาร่วมกันสร้างพระพุทธรูป
หลวงพ่อโต องค์จำลอง
พระหลวงพ่อโตองค์จำลองประดิษฐาน
ประดิษฐาน ณ วัดเทพสรธรรมารามแห่งนี้
ณวัดเทพสรธรรมารามแห่งนี้
ขอเชิญ
ขอเชิญ
รับเครื่องสังเวย
รับเครื่องสังเวย
เครื่องสักการะ
เครื่องสักการะ
อนุโมทนา
อนุโมทนา
ในกุศลเจตนา
ในกุศลเจตนา
ในการครั้งนี้
ในการครั้งนี้
ขอให้เปิดโชคเปิดลาภ
ขอให้เปิดโชคเปิดลาภ
เปิดดวงชะตาชีวิต
เปิดดวงชะตาชีวิต
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้อยู่เย็นเป็นสุข
ให้อยู่เย็นเป็นสุข
ให้เกิดมั่งเกิดมี
ให้เกิดมั่งเกิดมี
เกิดเป็นเศรษฐี
เกิดเป็นเศรษฐี
มหาเศรษฐี
มหาเศรษฐี
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ทุกประการด้วยเทอญ
ทุกประการด้วยเท
สิาธ
ด สุาธุ
สาธุ
สาธุ
สาธุอนุโมทามิ
สาธุอนุโมทามิ